ดังนั้นพวกเขาจึงบอกบ๊อบบี้ว่าในภาวะมึนงงเขาได้ทำหน้าที่เป็นช่องทางสำหรับข่าวกรองที่พวกเขาไม่สามารถระบุได้ในปัจจุบันแต่อาจมาจากอีกโลกหนึ่งบ๊อบบี้รู้สึกตื่นเต้นและกระตือรือร้นที่จะทำงานร่วมกับพวกเขาต่อไปและมีคำถามบางอย่างที่เขาอยากให้พวกเขาถามแทนเขาประการแรกเกี่ยวข้องกับความกลัวความตายของเขาเขามีความเชื่อมั่นมานานจนจำไม่ได้ว่าเริ่มต้นอย่างไรและเมื่อใดและจะเสียชีวิตในวันเกิดครบรอบ 30 ปีซึ่งตรงกับวันที่ 18 มิถุนายนถัดไปคืนหนึ่งเขาฝันเป็นพิเศษว่าเขาจะตายในรถสีเขียวภายในสีน้ำตาลเขาเชื่อมั่ว 5 ชะตากรรมของเขาถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะทำอะไรบ้าๆเช่นเดินสุ่มสี่สุ่มห้าข้ามทางหลวงที่พลุกพล่านเชื่อว่าไม่มีอะไรสามารถฆ่าเขาได้จนกว่าจะถึงวันนัดความเชื่อของเขาแข็งแกร่งขึ้นก็ต่อเมื่อภรรยาของเขาสืบทอดรถยนต์สีเขียวที่ตกแต่งภายในด้วยสีน้ำตาลเมื่อทั้งสามมารวมตัวกันในเย็นวันรุ่งขึ้นแอนดริเจอก็เริ่มหลังจากทำให้บอบบี้ตกอยู่ในภวังค์โดยถามเกี่ยวกับความเชื่อมั่นและความกลัวต่อการตายของเขา โคริอันตอบว่าเขาจะไม่ตายในแง่กายภาพเขาจะเสร็จสมบูรณ์ได้รับความร้อนเราจะเตรียมเขาให้พร้อมสำหรับงานนี้อย่างเต็มที่ นั่นเป็นข่าวดีมันเป็นคำถามของการเกิดใหม่มากกว่าการตายผมคิดว่าเราสามารถอธิบายเรื่องนั้นให้เขาได้อย่างน่าพอใจอันดริยากล่าวแต่มีคำถามที่สองบ๊อบบี้อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงได้รับเลือกให้เป็นผู้รักษา โคเรียนอธิบายอย่างไม่สอดคล้องกันเราเลือกหลายปีสิ่งนี้จะชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปชีวิตใหม่ชีวิตต่อไปในยุคหน้าของเขาเขาได้รับเลือกมากมายเขาได้รับเลือกก่อนอีกไม่นานเขาจะเข้าใจและรู้เขาอยู่กับคุณมาก่อนนี้เป็นการแจ้งข้อเท็จจริงครั้งแรกซึ่งจะต้องพูดซ้ำบ่อยๆในการสื่อสารในอนาคตนั่นคือกลุ่มที่จัดประชุมเพื่อกิจการปัจจุบันเคยทำงานร่วมกันในชาติก่อนๆคุณช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมว่าที่ไหนและเมื่อไหร่แอนดริจะถามโดยเน้นว่าการได้รับข้อมูลนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเขาแต่มันอาจช่วยให้ บอบบี้ยอมรับบทบาทของเขาได้ ตอนนี้เรารู้สึกว่าจิตสำนึกของเขาไม่ยอมรับความจริงโคริอันตอบเขายังไม่พร้อมสติของเขามีแต่จะสับสนมากขึ้นเมื่อรู้ว่าเขาอยู่กับคุณเมื่อใด เราต้องการบางอย่างที่จะบอกเขาฟิลิสประท้วงแต่เธอได้รับเพียงการรับประกันว่าเขาจะรู้และยอมรับทุกสิ่งในไม่ช้า เห็นได้ชัดว่าพวกเขาจะไม่สนใจแนวทางนั้นอีกต่อไป ดังนั้นแอนดริเจอร์จึงหยิบรายการคำถามที่เขาเตรียมไว้ออกมาจากกระเป๋าก่อนอื่นโคริอันตระหนักถึงความเกี่ยวข้องของเขากับฮัวหรือไม่ ฮัวเป็นชื่อของอารยธรรมนอกโลกที่เขาและเกลเลอร์ได้รับมาเพื่อให้เข้าใจว่าพวกเขาติดต่อกันอยู่โคริอันตอบว่ามีคนมากมายที่ทำงานร่วมกับหลายคนบนโลกของคุณคุณได้รับการติดต่อแล้วคุณทำไปมากแล้วเราจะแนะนำคุณในไม่ช้าถึงสิ่งที่เราขอให้คุณทำโคริอันทราบหรือไม่ว่ายูริเกลเลอร์คือใครแอนดริจ้าถามพวกเขาเชื่อมโยงกับคนในพื้นที่ที่ใช้เกลเลอร์เป็นช่องทางหรือไม่เรารู้เรื่องนี้คือคำตอบตอนนี้เราไม่ได้ร่วมงานกับเขาแล้วและสำหรับคำถามเพิ่มเติมของแอนดริเจว่าพวกเขาสื่อสารกับกลุ่มที่ทำงานร่วมกับเขาหรือไม่โคริอันตอบว่าใช่เรามีหลายกลุ่มและเราเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อกลับมาที่เรื่องของบ๊อบบี้แอนดริเจอถามว่าโคริอันเป็นผู้รับผิดชอบต่อผลกระทบที่คาดกันว่าโพลเตอร์ไกด์รอบตัวเขาเมื่อหลายเดือนก่อนหรือไม่ ใช่เช่นเดียวกับที่ไฟเผาพาคุณมาที่นี่สิ่งเหล่านี้พาฟิลลิสมาที่นี่ คุณนี่มันยุ่งยากจริงๆแอนดรีจะพูดพร้อมกับหัวเราะคุณฉลาดมากในการพาบ๊อบบี้ฟิลลิสและฉันมารวมตัวกันมีคนอื่นอีกไหมที่เราควรย้ายออกไปหาหรือระวังที่คุณสามารถระบุตัวหรือตั้งชื่อได้ เราจะเตรียมการเพื่อให้คุณได้พบกับคนอื่นโคเรียนตอบคุณจะได้พบกับหมายเลข3เร็วๆนี้แอนดรีเจอมีคำถามมากมายเกี่ยวกับประเภทการรักษาที่บอบบี้สามารถทำได้และกลยุทธ์ที่พวกเขาควรใช้ในการเผยแพร่ความสามารถของเขาเขากล่าวถึงการประชุมนานาชาติเรื่องการรักษาโรคเมเล็กเชอร์สที่จะจัดขึ้นที่ลอนดอนในอีก2 เดือนข้างหน้าและถามว่าเป็นความคิดที่ดีหรือไม่ที่บ๊อบบี้จะเข้าร่วมและสาธิตพลังการรักษาของเขา ใช่คนเหล่านี้คือคนที่จะช่วยคุณโคเรียนกล่าวโดยหมายถึงแพทย์และผู้มีส่วนได้เสียอื่นๆที่จะเข้าร่วมการประชุมแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องรีบเร่งบ๊อบบี้ไม่ต้องเรียกร้องอะไรจากเขามากเกินไปเร็วเกินไปให้พอใจกับการโน้มน้าวคนกลุ่มเล็กๆที่มีความสามารถของเขาในตอนแรกท้ายที่สุดแล้วหากเขาสามารถสร้างร่างกายและจิตใจให้แข็งแกร่งพอด้วยความระมัดระวังเขาจะสามารถรักษาอาการใดๆก็ได้ไม่มีอะไรที่ช่วยเหลือไม่ได้ไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้แต่บัดนี้เราจะไม่ทำแบบเดียวกับการเผาไหม้ที่จะดึงดูดคุณอีกต่อไปเราจะ เริ่มต้นง่ายๆเราจะเริ่มต้นด้วยงานที่น้อยลงเพื่อดูว่าจะยอมรับได้อย่างไรหากสิ่งนี้ได้รับการยอมรับสิ่งต่างๆเช่นที่คุณพูดถึงก็จะได้รับการยอมรับและเสร็จสิ้นมันจะเป็นหน้าที่ของฟิลลิสในการชี้แนะควบคุมและเร่งงานการรักษาของบ๊อบบี้และช่วยให้ภรรยาของเขาเข้าใจเขาและให้การสนับสนุนเธอ คุณต้องพยายามอธิบายให้เธอฟังว่างานนี้จะไม่พรากเธอไป แต่จะเพิ่มโคเรียนกล่าวฟิลลิสสัญญาว่าจะพยายามและหลังจากแลกเปลี่ยนน้ำใจและขอบคุณแล้วฟิลลิสกล่าวว่าเยี่ยมมากที่ได้พูดคุยกับคุณและสิทธิพิเศษอันยิ่งใหญ่แอนดรีจะกล่าวบ๊อบบี้ถูกนำออกจากภวังค์และ session สิ้นสุดลง เมื่อพิจารณาถึงข้อเสนอที่ว่าบอบบี้ควรจะไปลอนดอนเพื่อเข้าร่วมการประชุมเรื่องสุขภาพและการรักษาโรคในเดือนพฤษภาคมแอนดรีเจอจึงต้องการจัดให้เซอร์จอห์นวิทมอร์ผู้จัดงานและผู้สนับสนุนหลักของการประชุมมาพบเขาจอห์นกำลังจะไปนิวยอร์กเมื่อต้นเดือนเมษายนพร้อมกับเพื่อนนักเขียนและนักชีวิตวิทยาชาวอังกฤษไลออนวัตสันซึ่งจะเข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ด้วยดังนั้นแอนดรีเจอจึงจัดให้ฟิลิสและบอบบี้เป็นแขกของเขาในเวลาเดียวกัน เมื่อจอห์นและเพื่อนบางคนในอังกฤษเกิดแนวคิดที่จะให้ลอนดอนได้ลิ้มรสการพัฒนาเอชิงกบางประการในฉากวัฒนธรรมต่อต้านแอนดรีเจอเป็นคนแรกที่เขาคิดว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมที่มีศักยภาพเขาเคยได้ยินเขาบรรยายในแคลิฟอร์เนียเมื่อ2-3 ปีก่อนและประทับใจทั้งในตาวแอนดรีจาและคำพูดของเขาซึ่งเกี่ยวกับงานของเขากับอาริโกเขาได้ติดต่อแอนดรีเจอและพบว่าเขาไม่เพียงแต่เต็มใจที่จะเป็นผู้มีส่วนร่วมเท่านั้นแต่ยังมีความกระตือรือร้นเกี่ยวกับโครงการทั้งหมดและยังมีประโยชน์อย่างมากในการให้คำแนะนำและการแนะนำแก่ผู้ที่อาจเข้าร่วมคนอื่น นนดังนั้นเมื่อแอนดรีจะเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับบอบบี้ฮอนและการสื่อสารแปลกๆที่เกิดขึ้นผ่านตัวเขาและข้อเสนอที่ว่าเขาควรเข้าร่วมในการประชุมนั้นจอห์นก็กระตือรือร้นที่จะได้ยินมากขึ้น วิธีที่ดีที่สุดในการวางเขาไว้ภาพแอนดรีเจแนะนำเมื่อจอห์นมาถึงออสนิงกับไลอาในวันที่ 7 เมษายนก็คือให้จอห์นฟังเทปการสื่อสารทั้งสองกับโครีอันที่พวกเขามีในออร์แลนโดเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนเมื่อเขาได้ยินเทปจิตใจของจอห์นก็เต็มไปด้วยคำถามความสงสัยและความสงสัยใครหลอกใครเขาสงสัยหรือมันเป็นกรณีของการเข้าใจผิดโดยรวม